ขอกราบสวัสดีและสบายดีพี่น้องบัดสุขุทุกคนชั่วโมงสุบอนมื้อนี้พ่อๆก็ส่องแม่บ่ลุงมื้อนี้
สวัสดีปะลุง
แม่น
เขาครัว
มื้อเขาครัว
ตำเมียงค่ะ
สมิวเขาครัวตำเมียง อ้าวยังบ่ทันได้
จะมิวลุย
แม่น
มิวเป็นคนตำ
ตำเมียง
สบายดีพี่น้องสบายดีกับสองแม่บ่าวรุ่งเนาะมื้อนี้ก็
แม่น
เขาครัวเฮือนแม่ต้าพี่น้องเอ
แม่น้
ย
ตำเมียงค่ะหัวจิงไข่
แม่นเป็นตาแซ่บอีหลีมันกินบ่เบิดอะจงเขาตู้เย็นเด้อ
แม่น
แต่มาแต่ธุระสิกินน้ำหลังสบายดีพี่น้อง
แม่น
ฝากติดตามช่องแม่บ่าวรุ่งในเด้อพี่น้องเด้อ FC ทุกท่านบ่ได้ไลค์ก็พอได้หายฮอด500
แม่น
sub เนาะ
แม่น
แม่น500 sub ไปก่อนมื้อน500 sub พี่น้อง แม่ต้าก็มีเวียกติดธุระเด็กหน่อยแม่ต้าก็สิ ไปเวียกก่อนพี่น้องเอ้ยมอบให้สาวมิวบรรเลงการเรื่องตำเมียงว่าสันยาวเข้มยาวจางเอาพอดี
แม่น มา
สมมะกอกได้แม่เอามามะกอกหน่อยใหญ่
เอาเผ็ดเอาจางเอาเค็ม
อืม เขาคิดว่าเอาเค็มๆมาสั่น
น้องคิดเอามากอกออกมานะน้องคิด มากอกในตู้ออกมานะน้องคิด ใส่สมมากอกน้ำปลาลูกจังแซ่บ
เค็มหลายมันก็กินบ่ได้แล้ว คันเค็มๆก็มาไปซอกคิดผู้เดียวแหละ เอาคิด
มาพอ
สวัสดีปะลุง
อืม คิดว่าสั่งเค็มๆมาสั่น
อ้าวแม่ตาว่าอย่าเอาจางอย่าเอาว่าหยังวะ อย่าเอาเผ็ดอย่าเอาจางก็เอาเค็มๆ
อืม เค็มกินบ่ได้คือเก่าแล้ว แต่แซ่บอยู่ระเบิง
ตำมันแหลกซะก่อนจังใส่เครื่องปรุงปะลูก
ก็แม่นเลย ตำบ่แหลมันก็จะพ่งเข้าตา
แหละ <laughs> ใส่มะพริกบ่หลายเพราะว่าย่านเผ็ดมื้อน่ะเผ็ด ใส่ซ้ำหมาคันบ่พอจังสิตำสิ
พอโอ้ เบิ่งนำกันโห กำลังปรุง
ใส่ปลาแดก
สบายดีพี่น้อง
ใส่ตอนปลาแดกนะมันจัง
น้องมิดเป็นตากล้องให้ป้า
มีเป็น
ได้จับ
ลุง
ตะกร้องให้บัดนี้
สวัสดีป้าลุงเด้อ
ใส่ตอนปลาแดกนะมันจังแซ่บ
อือหือสามิวกำลังปรุงอยู่ป้าลุงตอนนี้
แม่น
คือตำมันมาหุงเฮานี่บ่ปรุงอันนี้ก็
อันนี้
แม่น
โอ้ โอ้
ตำ
ยตำเมียง กินเมียง กินเมียง
มาสิล้างแห่ก่อน
ตำเมียงค่ะ
เป็นมะกอก
ตำ หัวข่าใส่กับหัวสีไข่ปะลุง ใส่ส้มมะกอก ปลาแดกตอนพุ่นน่ะ
โอ้ย แต่ประเด็กโตนำเสือมีคนอยากจำ
ปลาแดกตอนปะลุง ปลาแดกปลูกเฮาน่ะ <coughs> กินมื้อน่ะแซ่บปะลุงตำเมียง ปั้นข้าวจ้ำเลยมื้อน่ะ มาแต่โรงเรียนปั้นข้าวจ้ำเลยปะลุง
ได้แล้วบ้าน
แซ่บมื้อนี้สามีกับแม่ปะลุงตำอีกปะลุงมื้อนี้ อื้อหือ อื้อหือผงนัวลงไปแล้วปะลุง ตาตะ
ใส่บ่ได้
น้ำลายแตกเลยปะลุง อื้อหือ ตะ กินกันเด้อปะลุงเด้อ ตำเมียงยุบหมัก ถั่วแห่ปะลุง
อืม
อื้อหือ แซ่บแน่นอนปะลุงแซ่บแน่นอน พุ่นน่ะ มักถั่วแห่เอามาแต่ไสปะ
เพื่อน
มาแต่บ้านพุ
เพื่อนเมียเพื่อน
น้องขีดเพิ่นมาแต่ทางใดบัดนี้ หึ <laughs> น้องขีดมาสิมาซีมปะลุง สิมาถ่าซีมพุ่นน่ะซีมตำเมียง เป็นตาแซ่บบ่ปะลุงพุ่นน่ะ สิมื้ออั่น สมิวปะลุง อื้อหือ หาลุมาลุ้นมาชมกันปะลุง
ตัวใหญ่นี่บ่
บ่ใช้กระตุกโลด
บ่
หืมซีมบ่ซั่น ซีมซีมซีม ซีมเลยซีมเลยซีมดูปะเป็นจังได
นี่ บ่พอยังก็บอกมาอย่าจืม
พอละ
พอบ่ไปกินนำกันเลยปะลุง มาแล้วปะลุงปาโต
แม่น มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกัน
เด้อปะลุง
เด้อปะลุงเด้อมากินนำกันพุ่นน่ะ
ตามอย่างกันเด้อ
ตำเมียงปะลุง ตำเมียงตำเมียง
อืม
พุ่นน่ะ อื้อหือ
หนูกินเหรอ
น้องคิดมาเด้อ
น้องขีดมาเด้อน้องขีดเด้อพุ่นน่ะตำเมียงปะลุง
อืม แม่น
แซ่บๆน้ำลายจะแตกแล้วปะลุงเอ้ย <coughs> ทางนั้นจักเถียงกันทางนั้นน่ะ
อืม
จะออนไปทางไหน
อ่อนเลย ทำได้ละ
กินเมียงก่อนจึงไปโรงเรียนปะลุง นี่ก็แม่
ว่ามันยังแล้วแต่
เลยเลย
มามา
มาเด้อไปทางใด
มาคิดเมียง
มามามา
มาเลย
มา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 
มา
ตะเมียงตะเมียง
กินกับข้าวเลย
มา
แกงเขียด แกงเขียดบ่แซ่บบ่ใส่ผักขม
บัง
เปิดกล้องบ่
ตะเมียง
จับเลยกับแห้อ่อนๆ กินน้ำกันเด้อ
ไหนกินข้าวอ่ะกินกิน
ป้าให้ลูก
ถ้าอยาก
ยังผักเลย
กินเขาก็กินกับเขา
ป้าน่ะให้เราไปเก็บอยู่หน้าขนาดนี้ยังกินบ่เบิดเอา
อืม อืม ผมก็มากออกเว้ย
นั่งก็เอาลงมานำนี้
มันนัว
เด้อ
น้องเกดเอาน้ำลงมาหน่อยน้องเกด
เฮ้ยเอ้ย
มันมะเขือใส่มะเขือใส่
น้ำลงมาหน่อยร้อย กินแค่มันอยากแค่เนาะ
กินกับหลายคน ที่น้อยเขาหลินอยู่ผมนอนไหว
โอ้แต่กี้เด็กน้อยกินกับเด็กน้อย เสียงเงี้ยเงี้ยนี่เขาหลินเทียงกันอยู่
เขาหลินเถียงกัน
เวลาเขาเทียงแบบ เงินเขามัน
ความสุขของเด็กน้อยนั่นแหละ เล่นกันเทียงกันนั่นแหละ คิดกันเลยกันจังนั้นก็ไม่ดีกัน เด็กน้อย
เวลา เขาเทียงเขาบอกกิน
กันมาเล่นน้ำกันคือเก่า
กำลังมัน
คุณ
หืม
จะได้เป็น
มาคิด
มาลองผิด
อย่างเลิกนี้เลิกตาย
ไปเบิ่งแกงเขียนมา มันมีผักขม
ผมเกิดมาเมื่อ
โชคได้หน้าได้กระปุ่ม
โอ้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยทั้งนั้น
อืม
ยังเสียงเขามาไก่
บังเขาบริยาคุดนะระวังไปถิ่ซะเด้อ อันเขาตีต่อก็รถคุ้มกัน
ตีเขาเยอะ
ยังไม่ถามหมอละน้อย ตัดเขา ตั
ดพื้นมา
ตัดน้อย ตัดน้อย อิ่มแล้ว
เดี๋ยวก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บ่าวรุ่งเด้อป้าลุง
ต้องมาลุงพ่อ
พ้อกันคลิปหน้าป้าลุง สบายดี